สวัสดีครับทุกคน จากตอนที่แล้วนะครับผมได้สอนวิธีการสับมะละกอไปแล้วนะครับ วันนี้จะมาบอกสูตร ความแซ่บนะครับ กับการตำส้มตำรสชาติที่คุณคุ้นเคยกับปลาร้าไหม กับไหมปลาร้าไหม ผมจะมาบอกสูตรให้ทุกคนทราบว่าแซ่บบักคักกับใหม่พิรมพร มา มีอีหยังแน่ไปชมกันครับสำหรับมือนี้มันก็จะเหลือมะละกอนะครับ นี่มะละกอที่สับเหลือครึ่งหนึ่งจากเมื่อคราวที่แล้ว มีวิธีเก็บน่าน เก็บยังไงให้กรอบอีกต่างหากบัดนี้เอาซิมเบิงฟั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 งเสียงนะ ฟังเสียงดูนะเฮ้ยอ้าวป่ะจากวันนั้นถึงวันนี้มะละกออีกครึ่งหนึ่งนี่แหละครับ มีวิธีเก็บอีกต่างหาก <laughs> เอาไว้คลิปหน้าจะบอก คลิปนี้ เป็นส่วนผสมในการตำส้มตำสูตรผมแซ่บบักคักอิหลีมาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะ เราใช้พริกก่อน นี่พริก ผมก็จะพริกแดงมันบ่ค่อยบ่ค่อยเหลือ ผมก็จะใช้สองพริกนี่ครับเพิ่มความเผ็ดจังหน่อย หรือไขมักกระเทียมก็ใส่กระเทียมลงไป อย่างละเคิงหนึ่งสองหนึ่งสองเฮ้ยอ่าพร้อมตำลุยตำให้พริกกับกระเทียมเข้ากันที่หลังบ้านคลิปนี้ก็ผมก็จะลงที่ Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ช่องของผมเอง ตามไปกดไลค์ได้ที่ T O N P I X S Channel จะมีการสอนทั้ง Tutorial Photoshop Premiere Pro โอ บี เอส หรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็น cover เพลงก็มาได้ช่วงเนี่ย เออ เฮ็ดมันสุอย่างล่ะ เขาบอกว่าให้เลือกช่องใดช่องหนึ่งแล้วทำการเลือกว่าช่องของคุณนั้นน่ะจะทำอะไร แต่ผมมองว่ามันก็เหมือนแบบโซเชียลมีเดียช่องของเราอะเนาะ เราก็ต้องแบบอยากชี้นำเสนอความรู้ไปเฮ็ดหลายช่องมันโอ้ยากลำบาก ก็ประสบความสำเร็จได้คือกันครับ มาตำจนแหลกเบาดูหลาย โอ้ยหาขัวมึงเอ้ย ทีนี้เราจะเริ่มด้วยเริ่มต้นด้วยการใส่น้ำปลาร้าไหมเราก็จะใส่ปริมาณที่แบบหนึ่งทัพพีนี่เด้อหนึ่งทัพพีนะ ใส่น้ำปลาร้าไหมนะครับ ตวงแค่หนึ่งทัพพีพอหนึ่งทัพทัพพีเนี่ย พอดีแล้วปาบเข้าไปหนึ่งทัพพีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่สักประมาณบ่หลายดอกบ่กินหวานปานใด ประมาณส่ำเนี่ยเขาเรียกว่าช้อน ช้อนหนึ่ง ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วเราจะใส่มะนาวที่แช่ไว้อยู่ในตู้เย็นหนึ่งเปียง บีบ ไม่ต้องไม่ต้องเอาเปลือก แล้วก็อีกหนึ่งเปียงเท่านี้ เท่านี้เท่านั้น เท่านี้เท่านั้น อันนี้คือรสชาติกลางๆสำหรับรสชาติ standard ของคนกินตำบักหุ่งตามร้านอาหารทั่วไป ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาล ถ้าใครชอบเค็มก็เติมน้ำปลา ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาว เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเออปึ๊บปึ๊บตะดึมตึมตึม ทีนี้เราก็คน คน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 ให้มันเหมือนน้ำพริกกะปิ เห็นไหมเห็นบอก แป๊บเดียวเท่านั้นนะ ให้มันเหมือนน้ำพริกกะปิที่ทำหลังบ้าน นะครับ ลองซิมเบิ้งแบบนี้ ถ้าใครชอบแล้วนะ รสชาตินี้คือรสชาติกลางๆที่รสชาติของคนทั่วไปเขา กินนะครับ นี่ซิมเบิ้ง อืม สุดยอด ใครชอบหวานเติมหวานใครชอบเค็มเติมน้ำปลาใครชอบเปรี้ยวเติมมะนาวสมันจบ แซ่บ เวอร์ ทีนี้ มะละกอที่สับตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วที่มันเหลืออยู่ครึ่งลูกเราก็เอามาสับอีก มื้อนี้บ่มีถั่ว บ่มีถั่วไอ้ถั่วฝักยาวใส่เท่านี้พอ นะครับ นะจ๊ะนะจ๊ะ เสร็จแล้ว เราก็คลุก โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเก็บมะละกอ ให้ได้นาน แล้วยังกรอบอยู่ ถ้ามันเหี่ยว เฮ็ดให้มันตึงก็ยังได้ มา พี่เอกเข้าครัววันนี้ครับ ตำบักหุ่งล้างตู้เย็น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  มา มาเบิง มาเบิงสีสันบัดนี้เป็นตาแซ่บปานใด มีคนคิดว่าเอ๊ะ ผงชูรสคือบ่ใส่ ฮะ บ่ต้องใส่ครับผงชูรส ผมคิดว่าน้ำปลาร้า เพิ่นใส่มาให้เฮาแล้ว เรียบร้อย นะ เนี่ย เบิ่งดู ดูนะ หน้าตาน่าทานไหม แค่นี้เอง จิ้มจิ้ม จึงโฟกัสหน่อยลูกอืม หมุนหน่อยลูกดึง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  ดึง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  ดึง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 นี่แหละครับ เคล็ดลับ ของการ ปรุง น้ำส้มตำ มีแค่นี้ อร่อย เว อผู้ใดตำแล้ว มาเม่นให้เบิ่งแหน่ว่าแซ่บ ถ้าใครมี น้ำปลาร้าสูตรไหนเอามาให้ผม รีวิวก็ได้เด้อ อันนี้บ่ได้โฆษณาให้พี่ใหม่เด้ แต่ว่า มันซื้อง่ายอะเนาะเมื่อก่อนเท่าไหร่วะ ขวดละห้าสิบพุทธอะ เดี๋ยวนี้ขวดละเท่าไหร่ยี่แปดสามห้าอืมประมาณเนี้ย นี่นะครับสำหรับ ส้มตำพี่เอกเข้าครัว อ่ะลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะครับ งวดหน้าจะเข้าครัวทำอะไร เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ